ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธ คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ จะมีคนทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจ มีเรื่องกังวลใจนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจ หลายๆคนงานเยอะนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังคิดถึงเรื่องที่อยู่อาศัย เรื่องบ้าน เรื่องทรัพย์สิน เรื่องที่ดินนะคะ หลายๆคนกังวลใจนะคะ เรื่องทรัพย์สินที่ดินนะคะ บ้านโรงแรม หรือสถานที่ที่คุณกำลังก่อสร้างอยู่นะคะ คุณมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องกังวลใจนะคะ คุณกำลังคิดอยากจะซื้อของขวัญของฝากของมีค่า หรือของสวยๆงามๆนะคะ ไปฝากใครสักคนนะคะ ช่วงนี้งานหนักงานเยอะ ไม่รู้จะทำอะไรก่อนหลังดี การงานขยายตัวค่อนข้างดี งานดีเงินดีโชคลาภค่อนข้างโดดเด่น คุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภเข้ามานะคะ ใครรอเงินจะได้เงินนะคะ ในช่วงนี้ จะมีคนทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจกังวลใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครรอเงินก้อนอยู่จะได้เงินนะคะ หลายๆคนนะคะ มีเรื่อง กุ้มใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเหลือง สีส้มให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ แปด เก้า ห้า นะคะ แปด เก้า ห้า แล้วก็หนึ่งศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ